ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ นิรโทษกรรม มหนึ่งหนึ่งสอง ครับผม เป็นคำตอบในคำถามให้ความเชื่อมั่นได้หรือไม่ จะไม่มีการปฏิวัติของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในส่วนของทหารมีบทบาทตามขอบเขตอยู่แล้ว ประเทศเราพัฒนามาไกลมากแล้ว ต้องให้ประชาชนและสื่อช่วยกันดูเรื่องการดำเนินการทางการเมืองต่างๆ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาของประเทศเป็นไปในแนวทางทางการเมือง ผมเชื่อว่าความคาดหวังของผู้คนทุกคน เราต้องการเห็นการพัฒนาประเทศของเราเป็นไปในรูปแบบภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราต้องการเห็นอย่างนั้น ทหารก็ต้องการเห็นอย่างนั้น ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม หรือในทางการเมืองต่างๆจะเป็นอย่างไร ทหารก็จะทำหน้าที่ของเราเท่านั้นเอง ก็ขอให้มีความเชื่อมั่นได้ นี่คือทัศนคติที่น่ายกย่องครับ น่าจะทำให้พวกกลัวรัฐประหารขึ้นสมอง พอเบาใจได้ไประดับหนึ่ง ว่ากันตามข้อเท็จจริง รัฐประหารหลังจากนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก หรือไม่อาจเกิดขึ้นได้อีกแล้ว ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง แม้จะอ้างว่าต้องทำรัฐประหารเพราะนักการเมืองโกง ไม่อาจฟังขึ้นอีกต่อไป ส่วนหนึ่งเป็นเพราะงานใหญ่ที่คอสอชอทำไม่สำเร็จ คือปฏิรูปการเมือง ขจัดนักการเมืองคอร์รัปชัน ฉะนั้นหากมีรัฐประหารอีกครั้งก็ยากที่จะได้รับการยอมรับ เมื่อได้ฟังทัศนคติที่เป็นบวกต่อระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากปากผู้นำกองทัพแล้ว ก็อยากได้ยินจากนักการเมืองบ้างเช่นกันว่า พร้อมที่จะปฏิรูปการเมืองกันบ้างหรือยัง แต่ยังไม่มีการพูดถึงครับ นักการเมืองยังไม่คิดริเริ่มที่จะปฏิรูปการเมืองด้วยตัวเอง จึงยากครับ ที่เราจะได้เห็นการเมืองที่เป็นบวกต่อระบอบประชาธิปไตย ชนิดสามารถจับต้องได้ ไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ปาก แต่ใจเป็นสมุนเผด็จการบ้าง คนโกงบ้าง ที่มีให้เห็นแทบทุกวัน แล้วการเมืองในปัจจุบันขัดแย้งกับระบอบประชาธิปไตยตรงไหน ก็ในเมื่อนักการเมืองในสภาล้วนมาจากการเลือกตั้ง นับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง เราเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ครั้งแล้วครับ ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งสุดท้ายก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา แล้วเป็นไงครับ ได้ลิ้มลองประชาธิปไตยที่สมบูรณ์กันบ้างแล้วหรือยัง ส่วนหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์เป็นเพราะมีการรัฐประหารมาอย่างต่อเนื่องทั้งสิ้น สิบเจ็ด ครั้ง แต่เราก็มีช่วงรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งยาวนานเช่นกัน เพียงแต่รักษาเอาไม่ได้ เพราะรัฐบาลคอร์รัปชัน แล้วทหารเอามาเป็นเหตุทำรัฐประหาร วนเป็นงูกินหาง ประชาธิปไตยไทยเริ่มต้นผิดพลาดมาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พฤติกรรมผลัดเปลี่ยนชิงอำนาจด้วยการทำรัฐประหาร บางครั้งบางกลุ่มกลายเป็นกบฏต้องหนีไปใช้ชีวิตต่างแดน คือมรดกที่คณะราษฎรต่างขั้วส่งมอบมาถึงการเมืองปัจจุบัน หากจะไม่เดินเส้นทางนี้ต่อ ทุกฝ่ายต้องไม่สร้างเงื่อนไขขึ้นมา คอร์รัปชันเป็นหนึ่งในเงื่อนไข แต่ยังมีเงื่อนไขอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่หาทางออกไม่ได้ รวมทั้งความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง นี่อาจเป็นชนวนให้เกิดการรัฐประหารครั้งใหม่ได้ ความพยายามนี้มีอยู่จริง แต่ติดตรงเงื่อนไขทางกฎหมายที่ค่อนข้างรุนแรง ขบวนการนี้จึงเคลื่อนไหวลักษณะฉาบฉวยในโซเชียลเป็นหลัก การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ฟังดูน่าจะเป็นการทำให้ดีขึ้น เพราะขึ้นต้นด้วยคำว่าปฏิรูปย่อมนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่า แต่เสียงเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกลับแวดล้อมด้วยการโจมตี จาบจ้วง หยาบคาย จนมองไม่เห็นว่าจะนำไปสู่การปฏิรูปได้อย่างไร หลายปีมานี้มีผู้ต้องหาและนักโทษคดีม หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เกือบทั้งหมดมีสาเหตุจากการพูดจาจาบจ้วงทั้งวาจาและพฤติกรรม น้อยคนตกเป็นผู้ต้องหาเพราะมีเจตนาปฏิรูปสถาบันจริงๆ แต่ก็มีการแปลความผิดๆว่าการจาบจ้วงคือเสรีภาพ วันก่อนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโพสต์เฟซบุ๊กตั้งหัวข้อ นิรโทษกรรม ปฏิรูปสถาบัน ไอ ซี ซี บันไดสามขั้นสู่การคืนความยุติธรรมในยุคเปลี่ยนผ่าน เนื้อหาในคือเสนอนิรโทษกรรมนักโทษคดี ม หนึ่งหนึ่งสอง ผมได้มีโอกาสร่วมเสวนาในหัวข้อ ความยุติธรรมในยุคเปลี่ยนผ่าน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการ หก ตุลา เผชิญหน้าปีศาจ ซึ่งจัดขึ้นที่คินใจคอนเทมเพอรารี ประเด็นที่ผมอยากย้ำอีกครั้งในที่นี้คือความจำที่รัฐจะต้องคืนความเป็นธรรมให้กับผู้เห็นต่าง เพื่อให้สังคมก้าวไปข้างหน้าได้ หลุดพ้นจากวังวนความแตกแยก ความขัดแย้งเกลียดชังให้สิ้นสุด อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะท่ามกลางความเกลียดชังอย่างถึงที่สุดที่เกิดขึ้นในยุค หก ตุลา คนไทยถูกบ่มเพาะให้เกลียดชังนักศึกษา ผู้ถูกป้ายสีว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ถึงขั้นดีอกดีใจกับการสังหารหมู่ในธรรมศาสตร์ เผาคนทั้งเป็น ใช้ไม้แหลมตอกอก กระทำทารุณศพต่างๆนานา แม้แต่วัดในกรุงเทพยังไม่รับเผาศพพวกล้มเจ้า ผ่านไปเพียง สี่ ปี รัฐบาลในสมัยนั้นยังออกนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม นิรโทษกรรมให้กับนักศึกษา คนที่เคยจับอาวุธขึ้นสู้กับรัฐบาล ได้กลับมาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญระดับรัฐมนตรีหลายคน และยังเป็นนักการเมืองคนสำคัญที่สร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศมาจนถึงปัจจุบัน เช่นคุณจาตุรนต์ฉายแสง คุณภูมิธรรมเวชยชัย คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดช หรือคุณสุทัศน์เงินหมื่น การนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองทั้งหมดที่เกี่ยวพันกับความขัดแย้งทางการเมือง ตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยเฉพาะนักโทษคดี หนึ่งหนึ่งสอง จึงเป็นก้าวสำคัญก้าวแรกต่อการสร้างสังคมที่ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ ไปสู่ความก้าวหน้าได้ แต่เท่านั้นยังไม่พอ มีปัจจัยอีกสองประการ ที่จะนำไปสู่การสร้างสังคมที่เติบโตบนความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ สังคมที่เห็นต่างจะไม่ถูกฆ่าหรือกลายเป็นอาชญากร นั่นก็คือการยืนยันเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นต่อการปฏิรูปสถาบัน วันนี้ต้องยอมรับว่ามีคนจำนวนหนึ่งตั้งคำถามถึงบทบาทของสถาบันกษัตริย์ และมีความคิดในเรื่อง Republic ว่าอาจเป็นรูปแบบการปกครองที่เหมาะสมกับประเทศไทย คำถามของผมด้วยความห่วงใยต่อสถาบันกษัตริย์และต่ออนาคตของประเทศ ด้วยความตระหนักถึงความหนักของปัญหานี้ ผมถามว่าคนที่คิดแบบนี้สมควรถูกฆ่าตายหรือ พวกเขาควรถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรหรือไม่ คุณอยู่ร่วมกับพวกเขาในสังคมได้หรือเปล่า ผมพูดในฐานะคนที่มีคดีความ หนึ่งหนึ่งสอง อยู่กับตัวแล้วหลายคดี ว่านี่คือหน้าที่ของพวกเราประชาชน ที่จะร่วมกันยืนยันว่าการพูดถึงประเด็นปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เป็นเสรีภาพที่ทำได้ ไม่ใช่อาชญากรรม ถ้าพูดกันสิบคนก็จะติดคุกทั้งสิบคน แต่ถ้ามีคนพูดเป็นพันหรือเป็นหมื่นคน จะไม่มีใครต้องติดคุกแม้แต่คนเดียว ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่งพ้นผิด หรือใครคนใดคนหนึ่งต้องถูกลงโทษ แต่เป็นการคืนความเป็นธรรมให้กับทั้งสังคม เพื่อให้เรากลายเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันได้ ชำระบาดแผลในอดีต และป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำๆในอนาคต แม้จะอ้างว่าต้องขจัดความเกลียดชังที่ไม่สิ้นสุด แต่มองเห็นอคติของธนาธรที่พูดถึงจาตุรนต์ภูมิธรรม แต่ไม่เอ่ยชื่อป๋าเปรม ผู้ออกนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม นี่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เห็นว่าธนาธรมิได้จริงใจเสนอนิรโทษกรรมนักโทษคดีม หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อการปฏิรูปสถาบัน คนรอบข้างและผู้สนับสนุนธนาธรจำนวนมากจาบจ้วงสถาบันมาเป็นเวลานาน เจตนามองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการล้มล้าง การถูกบ่มเพาะให้เกลียดชังนักศึกษา ผู้ถูกป้ายสีว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ถึงขั้นดีอกดีใจกับการสังหารหมู่ในธรรมศาสตร์ แทบไม่ได้ส่งต่อมาถึงปัจจุบัน มีแต่คำถามว่าหากวันนั้นคอมมิวนิสต์ชนะ วันนี้ประเทศไทยจะอยู่ในสภาพไหน ประเทศคอมมิวนิสต์ในโลกนี้ทุกคนเท่าเทียมกันจริงหรือไม่ มีอิสระเสรีจริงหรือไม่ และมีความเป็นประชาธิปไตยที่ร้องหาอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏชัดส่งต่อมาร่วม ห้าสิบ ปีคือ การล้มล้างสถาบันมีอยู่จริงโดยคนกลุ่มเดิม ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ